ท่านผู้ชมทางบ้านคงเคยได้ยินคำว่า chip and run และหลายคนที่ผมเคยคุยด้วย จะพูดเสมอว่าช็อตมันไม่ค่อยเท่ เชื่อไหมครับช็อต chip and run เนี่ยถือว่าเป็นช็อตที่สำคัญมากในกีฬากอล์ฟและหลายคนเนี่ยเล่นช็อตนี้แบบไม่ค่อยมีประสิทธิภาพครับ แล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ โปรระดับ USLPGA Symetra Tour โปรท่านนั้นก็คือโปรพริมพริมาธรรมรักษ์ครับ
ค่ะ จริงๆ พิมคิดว่าช็อต chip and run เนี่ยเป็นช็อตที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็เป็น basic shot อีกอย่างหนึ่งของกอล์ฟเลย ซึ่ง amateur หลายคนเนี่ย บางทีรู้สึกว่าเขาไม่ได้เอาไปฝึกซ้อมอย่างจริงจัง แล้วก็มองข้ามมันไป จนส่วนตัวแล้วเนี่ยโปรบางคนหรือแทบจะทุกคนเลยที่พิมรู้จักนะคะ เล่นช็อตนี้บ่อยมากๆ วันนี้ก็เลยอยากจะเอาเทคนิคบางอย่างมาแชร์ให้ทุกคนได้ใช้กันค่ะ
ครับถ้างั้นเทคนิคของโปรพริมนั่นคืออะไร ไปชมกันเลยครับ ระยะที่เราจะเล่นช็อต chip and run เนี่ยจะอยู่ประมาณ 20 หลานะทางขึ้นเล็กน้อยอ่ะโปรพริมเริ่มได้เลยครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะพิมใช้เหล็ก 8 ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยกรีนกว้างมากแล้วก็มีระยะให้ลูกตกเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของการเล่นกอล์ฟทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่า เอาลูกให้ถึงพื้นเร็วที่สุดใช่ไหมคะ มันจะ consistent มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกถ้าเกิดว่าใช้เหล็ก 8 เล่นช็อตนี้เนี่ยหนูคิดว่ามันน่าจะตกประมาณ 20%แล้ววิ่งเข้าไปอีก 80%ค่ะ แต่วันนี้กรีนเร็วหน่อยแล้วก็ลมแรงน่าจะอาจจะ 10-90 ได้เลย ตรงนี้ สำหรับช็อตนี้นะคะ พิมก็จะเอาลูกมาไว้เท้าค่อนข้างแบบเท้าหลังมากเลยค่ะ เทียบกับการชิปปกติ ถ้ากลัวชึกเนี่ย เรายกมือขึ้นเพียงแค่ยกมือขึ้นแค่นี้ค่ะ ทำให้ จุดที่โดนหญ้าเนี่ยจะมีแค่ตรงนี้ เราจะผลักมือไปข้างหน้า แล้วก็ไม่มีการใช้ข้อมือเลยนะคะ แล้วก็มองที่จุดตกนะคะ เมื่อกี้ประมาณ 90 ก็คิดว่าน่าจะตกประมาณตรงนี้ แล้วก็ให้วิ่งเข้าไปนะคะ
โอ้ลูกนี้เฮ้ย นิดเดียว ก็คือหลักๆของโปรพริมเนี่ยก็คือว่าเราจะ set up เนี่ยค่อนมาทางด้านหลังนิดนึงถูกไหมฮะแล้วเนื่องจากว่านี่เป็นเหล็ก
ใช่ค่ะ
8 เราก็พยายามจะไม่ hit down ให้มันชันจนเกินไป แล้วพยายามตีให้มันปาดไปคล้ายๆกับสอยให้ลูกมันออกไปแล้วตกแล้วมันวิ่งมากที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องขึ้น backswing เยอะค่ะ พยายามใช้โมเมนตัมคล้ายๆเหมือนตอนพัตเลยค่ะ แต่ว่าเรา keep มือเรา set up ให้ไปข้างหน้า แล้วก็มองที่จุดตกนะคะ
โอ้ลูกนี้ โอ้ผลออกมาเยี่ยมเลย
<laughs>
Chip and run เมื่อสักครู่นี้เราก็อยู่ในรัศมีที่น่าจะ save ได้หมดครับโปรพิมเยี่ยมเลยทีนี้โปรพิมลองฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงว่า key หลักๆของการเล่น chip and run เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะ ลูก Chip and Run จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นลูกที่เล่นได้ง่ายมากเลยค่ะ แค่เรา set up ให้แคบลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ ดู ball position กับหน้าไม้ให้เหมาะสมกับลายที่เราอยากจะเล่นค่ะ แล้วก็กะน้ำหนักให้ดี ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆ ต้องหมั่นฝึกซ้อมนะคะพี่ชานส่วนตัวพิมพ์แล้วจริงๆ
อืม
ซ้อมลูกนี้บ่อยมาก บ่อยมากกว่า amateur หลายคนนี่ค่ะคิดว่าเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นลูก
อืม
Chip and Run นะคะ แต่ว่าจริงๆ โปรทุกคนเนี่ยซ้อมแล้วก็ฝึกลูก Chip and Run เนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าหนูคิดว่ามันทำให้น้ำหนักมือกับน้ำหนักหน้าไม้เนี่ย ดีมากขึ้นอย่างเวลาที่พิมพ์หา feel ไม่เจอเวลาเล่นช็อตอื่นๆ อย่างเช่น flop shot หรือ bunker shot เนี่ยค่ะเราก็กลับมาที่basic ในการเล่นลูก chip and run ทำให้เราหา feel แล้วก็จูนทุกอย่างได้เข้าที่เร็วมากขึ้นค่ะ
ดีมากเลยโปรพิมครับคือหลักๆที่มันสำคัญเลยคือแน่นอนเราต้องซ้อมถูกไหมฮะเรื่องที่2ก็คือว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องเกมการชิปหรือว่า
ใช่ค่ะ
flop shot หรือแม้กระทั่ง bunker shot เนี่ยเราสามารถที่จะดึงตัวเองกลับมาได้โดยเริ่มต้นที่ตัว chip and run นี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนนะครับช็อตนี้สำหรับคนทางบ้านที่คิดว่ามันไม่เท่นะครับโปรพิมก็ทำได้ช็อตนี้เท่สุดๆเลยไปลองทำดูครับ
เท่ที่สุดเลยค่ะ <laughs>